วัสดีค่ะแม่น้อยค่ะแม่น้อยนอร์เวย์เด้อ มื้อนี้ แม่น้อยออกมาตลาด คือเก่า มาเจอหิมะกำลังตก เมื่อวานนี้แห้งดีแล้วบ่ตกมื้อนี้สะบัดตกอีกไหม รอเบิ่งว่าสิตกหลายปานใด แต่ว่าหิมะมื้อนี้เป็นหั่น เป็นก้อนๆ เนี่ยเป็นก้อนๆ เป็นเม็ดๆนะปานปุ๋ยยูเรียดิ ปานปุ๋ยยูเรีย เม็ดหิมะนะ เขาเอิ้นว่าอิหยังนะภาษานอร์เวย์ แบบเป็นปุ๋ยหิมะแบบนะ เป็นปุ๋ยไอ้ ปุ๋ยยูเรียนะ เนี่ยค่ะ คล้ายให้เบิ่ง เนี่ยคล้ายๆปุ๋ยยูเรียนะ เนาะก้อนน้อยๆ หิมะตกอีกแล้ว รอลุ้นว่าสิมีหลายปันใดออกมาหลายปันใดมื้อนี้ โอ้ลงดีใจเมื่อวานเนี้ยดูลงดีใจอยู่ว่า หิมะเริ่มละลายแล้ว ตกลงตกมาอีกไหม จมหน่อยนึง <laughs> จ้าเป็นเดี๋ยวไม่น้อยที่ย่างไปทางนี้ ย่างไปทางนี้ ไปเบิ่งคิวรถเมล์ดู แม่น้อยที่ไป อาหารไปอุ่นตะซาวเบิ่งตั้งอำเภอพุ่นน่ะไปหาเขา จะขึ้นรถเมล์บนไหนไปถามเขาเบิ่ง สิต้องถามเขาเบิ่ง ว่าสิไปไสใด พุ่นน่ะรถเมล์คันหันมาแล้ว โอ้จอดหันจอดไปหัน มาหาทางตะก้อนว่าสิไปแบบใดไป อุ่นเตอร์สาว สุขภาพร่างกายเนาะอายุหลายแล้วก็ได้ ไม่ค่อยดีปานใด ปีนี้ก็แม่นน้อยก็65รักษากันไปยากันไปหั่นล่ะเนาะ ต้องถามโซเฟอร์ซะละว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเพราะว่ามื้ออื่นก็สิ ไป หานั่นแต่ก่อนมันที่ บ่ทันว่าสิไปไสแต่ อันนี้คันหันแม่นบ่ อ๋อบ่แม่นคันนี้บ่ได้บ่รับคนโดยสารว่าซั่นน่ะ Ikke trafikk ว่าซั่น Ikke trafikk แปลว่าบ่รับคนโดยสาร เอ้า บ่รับคนโดยสารหยังบ่จอดล่ะ ลืมเปลี่ยนป้ายติ อ๋อลืมเปลี่ยนป้ายน่ะเนาะ ลืมเปลี่ยนป้ายเหรอ อยู่เมืองนอก ซอยเหลือตัวเองนี่แหละ สู้กันไปเนาะพี่น้อง พุ่นน่ะ ลืมเพิ่นลืมเปลี่ยนป้ายพุ่นน่ะ Ikke trafikk แล้วก็ บ่รับคนโดยสารแต่ว่ารับอันนี้ โซเฟอร์ต่างชาติอะค่ะ ลืมเปลี่ยน จ้าแม่น้อยจะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ